เอาวิ่งปลาของตัวเองแล้วก็สั่งเป็น body เจ็ดร้อยแต่ว่าวางเครื่องของ New Profia ครับ โคตรได้อะแล้วแบบรถคือแต่งเต็มมาก เดี๋ยวพามาดูข้างในกัน นี่เลย โอ้โหภายในหุ้มหนัง วี อี พี นี่ครับ เอ ศูนย์ เก้า ซี เทอร์โบคู่ครับกว่าจะวางได้กว่าจะประทับได้นี่ไม่ง่ายนะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูรถลูกค้ากันอีกหนึ่งคันที่เตรียมจะส่งมอบในวันพรุ่งเช้านี้ซึ่งเผอิญว่าพรุ่งเช้าเนี่ยผมต้องลงใต้ครับแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ทันได้ส่ง คันนี้ กับลูกค้าตอนเช้าพรุ่งนี้ก็เลยต้องมาถ่ายตอนเย็นก่อนวันส่งมอบนะครับก็ สวยจัดคันนี้คือลูกค้าเขา เอาเป็นรถตู้ปลาครับ นะเอาวิ่งปลาของตัวเองแล้วก็สั่งเป็น body เจ็ดร้อยแต่ว่าวางเครื่องของ New Profia ครับวางเครื่อง ยูโรหกนะแต่ว่า body ตัวนี้เป็นตัวยูโรห้าครับ เป็นพลัง เอ ศูนย์ เก้า ซี สามร้อยแปดสิบแรงครับ โอ้โหเป็นไง นี่ครับ เอส เจ็ดร้อย สิบสองล้อเพลาเดียว นะครับต่อตู้ปลานะครับต่อตู้บรรทุกปลาเป็นตู้ตู้เปียกอ่าเป็นตู้เปียกประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นตู้เย็นที่แบบไม่มีเครื่องทำความเย็น ซึ่งนะครับ อ่าสเปคเนี้ยส่วนใหญ่จะนิยมเอาไป เอ่อบรรทุกพวกของทะเลนะครับเกลือก็มีนะอ่าบรรทุกเกลือประมาณนั้นนะครับ ก็คันนี้นะครับ เอ่อรถ อยู่ที่ชลบุรีลูกค้าอยู่ที่ชลบุรีโอ้โหต้องขอบคุณพี่เขามากเลยครับซึ่งอันนี้นะครับพี่เขาอยากได้เป็นเครื่องตัวใหม่ก็เลยเลือกเป็นเครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ เครื่องตัวนี้ก็ เป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดอ่าเป็นเครื่องเดียวกับ Victor สามสี่สี่ บ้านเราแล้วก็อนาคตน่าจะเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของ Victor บ้านเราแทน พี สิบเอ็ด ซี เพราะว่าบ้านเราจะเข้ายูโรห้าแล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบคู่ครับถ้าโบเดี่ยวนี่ประมาณสามร้อยหกสิบแรงเลยสูงสุดเลยนะประมาณสามร้อยหกแต่ว่าอันนี้โบคู่สามร้อยแปด torque ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆครับ อ่ารู้สึกว่า torque มาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนั้นก็ เอ่อ ไล่ๆกับพวก หก ยู แซด นะครับนี่เลยโอ้โหสวยจัดอันนี้ลูกค้าเขาชอบเป็นสี สีฟ้านะครับสีฟ้าแล้วก็มีเกล็ดเพชรด้วย โอ้โห นะครับสั่งแต่งเต็มเลยเนี่ยฮะ มีแก๊ปหน้าด้วยนะมีแก๊ปหน้าด้วย มีแก๊ปหน้าแก๊ปบังแดดซึ่งอันนี้ก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่ อ่าหมวกลู่ลม เลี่ยมเลดลาย วี ไอ พี นี่ครับพวกของชุบของเงาเงาจัดให้เต็มๆเลย แต่งเต็มครับ อันนี้เป็น body เอส เจ็ดร้อย ตัวยูโรห้านะครับเป็น เอฟ เอ็น หนึ่ง เอ เครื่องเดิมเป็น เอ ศูนย์ เก้า ซี โบเดี่ยว สามร้อยหกสิบแรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่วางเป็นเครื่องยูโรหก เอ ศูนย์ เก้า ซี ยูโรหก ก็เป็นเครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี กงรุ่นเลยครับอันนี้จะเป็นตัวบันไดหน้ายาวนะครับ นี่เลย บันไดหน้ายาวซึ่ง body เดิมๆเป็นรถแปดล้อญี่ปุ่น นะครับ หน้าก็เป็นหน้าหน้าเดิมนะครับโอ้โหประมาณนี้โคตรหล่อเลยอ่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวลูกพี่แถมให้อ่า นี่เลยครับครับเพียปอนจัดให้ครับผม นี่ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง Bridgestone ด้วยครับ Bridgestone อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด นี่ของดีเลยนะ เอายาง Bridgestone เลยเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับอันนี้จะเป็นช่วงล่างสิบน็อตแท้จากญี่ปุ่นมานะครับเดิมๆมาเป็นสิบน็อตแล้ว นี่ครอบดุมช่างเดฝาครอบด้วยครับ อ่าล้อมีเนียมนะครับล้อมีเนียม อันนี้ก็กึงปัดเงานะครับแล้วก็อันนี้ก็ทำสีโอ้โห สีสวยจัดซึ่งสีนี่ก็สีเดียวกับตัวรถเลยครับ บังโคลนซุ้มล้อครับอันนี้ลูกค้าเขาชอบเป็นแบบเลดโค้งอย่างนี้ นี่ครับ ทุกตำแหน่งล้อเลยจะเป็นเลดโค้งอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็ชอบประมาณนี้ชอบสเต็ปประมาณนี้ อ่าอันนี้ตู้ก็ยาวประมาณเจ็ดเมตรแปดสิบ นี่ เอส กาญจนวารี ลายปลา เอ้ย ปลาวานเออเนี่ยวาน ใช่เลยเนี่ยครับก็ ถือว่าสวยมากนะครับเป็นรูปแบบวานว่ายน้ำในท้องทะเลลึกอ่าประมาณนั้นเลย โคตรได้อะแล้วแบบรถคือแต่งเต็มมาก เป็น ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาเดียวครับ นี่ ล้อมีเนียมข้างนอกข้างหลังเป็น ล้อลายจีบอ่าหน้าจีบหน้าจีบหลังเลย ถังน้ำมันอลูมิเนียม อันนี้ประมาณหกร้อยได้อยู่ครับถังประมาณหกร้อย อ่า เพลาเดียว ประมาณนี้ ดูบั้นท้ายครับ นี่ ท้ายสวยๆไฟท้ายตัว C อันนี้มีกล้องถอยด้วยครับ ถังลมเรียงครับสามใบด้านข้างครับ ท่อตัว S นะครับออกฝั่งขวา เสียดาย ที่กุญแจไม่อยู่ก็ เลยไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงซึ่งเสียงก็เสียงเพราะเลยอะแต่ว่าคือตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเทอร์โบคู่ แล้วเสียงเนี่ยมันก็จะแบบไม่ไม่ลั่นเท่าไหร่หลายคนน่าจะรู้อยู่เนาะว่า เอ ศูนย์ เก้า ซี เนี่ยเดิมๆเนี่ยโบเดียวเนี่ยมันก็เสียงเงียบอยู่ละเพราะว่ามันเป็นโบแปรผัน แล้วทีเนี้ยเป็นโบคู่เนี่ยโอ้โหเสียงมันยิ่งเงียบไปอีกเดินตรงเนี่ยเสียงยังนึกว่าเป็นแบบ มีหม้อพักเออนะครับคือเสียงมันเงียบจริงเครื่องตัวเนี้ย นี่เป็นไงหล่อไหม ล้อจีบหน้าหลังนะครับ นี่โอ้โหแต่งเต็มยศอันนี้บันไดไทยญี่ปุ่นด้วยนะ นี่ครับบันไดไทยญี่ปุ่นด้วย นี่ขากระจกเกาะข้างประตูครับนี่แหละฮะเป็นตัวยูโรห้าแอร์ลูป เดี๋ยวพามาดูข้างในกัน นี่เลย โอ้โหภายในคุ้มหนัง วี พี สี แดงนะครับ สีแดงเข้มแล้วก็สีครีม นี่ ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าเขาเรียกว่าสีเบจเนาะประมาณนี้ น่าจะ หน้าปัดดิจิตอลกงรุ่น พวงมาลัยนะครับ นี่หุ้ม วี พี โอ้โหหัวเกียร์ อันนี้เป็นหัวเกียร์แบบอารมณ์เหมือนหัวเกียร์ยุ่นอะอ่า เป็นแบบใสๆนะครับ อันนี้จะเป็น Air Auto นะครับมีจอ Android แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องถอย นี่ครับภายใน วี พี สวยงามดีจริงๆ โอ้โหนี่ อย่างสวยอะ เดี๋ยวอยากจะยก หัวเก๋งให้ทุกท่านได้ชมเครื่องกัน ซึ่ง เครื่องนะครับกว่าจะโอ้โหกว่าจะประทับสำเร็จเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะ ช่างต้องแบบดัดแปลงอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหดัดแปลงเยอะมากเลยอะ คือมันมันไม่ง่ายจริงครับในการที่จะวางเครื่องตัวนี้ใน รถ คันนี้เนี่ย อ่ะนี่เลยครับตัวเครื่องครับผมโอ้โหเห็นเป็น เอส เจ็ดร้อย อย่างนี้นะเห็นเสียงเงียบอย่างนี้นะ โอ้โห นี่เลยพลังนิวโปเฟีย นี่ครับ เอ ศูนย์ เก้า ซี เทอร์โบคู่ครับกว่าจะวางได้กว่าจะประทับได้นี่ไม่ง่ายนะ คือผมจะไม่บอกว่าแปลงอะไรบ้างถ้าเกิดว่าใครอยากแปลงก็ทำเอาเองเลยครับแต่ว่าช่างของทีมงานเนี่ยนะช่างทีมงานช่างเนี่ยโอ้โหกว่าจะลงได้นี่โอ้โหเอาเรื่องอะหนักแบบ มันต้องแบบอะไรต่างๆมันมันไม่ลงตัวนะครับก็เลยต้องแบบ ใช้เวลานิดนึงครับในการวางเครื่องนะแต่ว่าก็ออกมาได้แบบจบสวยนะครับ เอ ศูนย์ เก้า ซี กล่องข้างเครื่องนะครับเทอร์โบคู่ เนี่ย ตอนนี้ เอ ศูนย์ เก้า นะครับมากำลังมากำลังแบบ กำลังเกิดเลยนะครับในสายเลือดของ Hino นะฮะ ถ้าสี่สูบต้องเป็น เอ ศูนย์ ห้า ซี ที่ผมวางไปคันหนึ่งรถดินครับรถเสียอ้วนโอ้โห คือเป็นเครื่องที่ ผมว่าเป็นเครื่องที่ดีนะเออ ซึ่ง เอ ศูนย์ ห้า ซี นี่กำลังอัด มันมากกว่า เจ โอ ห้า อี แต่ว่า ซี ซี เท่ากันแต่ว่ากำลังอัดมันมันเยอะกว่า นะครับลูกเลิกก็พอกันเลยแต่ว่ากำลังอัดมากกว่า โบคู่สามารถปั่นม้าได้ประมาณสองร้อยหกสิบตัวครับ torque ประมาณแปดร้อยกว่า มาแทน เจ โอ แปด อี นะครับโอ้โหนี่โบคู่นะฮะ ลูกแรกนะครับลูกแรกน่าจะเป็นลูกเล็กก็จะเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ เป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า อ่าเป็น ลูกนี้เป็นโบแปรผันนะครับซึ่งจะรับไอเสร็จลูกแรกอ่ะต่อมาลูกสองครับลูกนี้จะเป็นเทอร์โบใหญ่ ซึ่ง เอฟ ห้า ห้า เนี่ยจะเป็น โบเล็กนะครับต่อมาเป็นโบใหญ่โบใหญ่อันนี้ก็จะเป็น ไอ เอช ไอ อาร์ เอช จี จี หก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบที่ควบคุม boost ด้วย wastegate อย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ อ่าเมื่อ ลูกนี้นะครับจะเป็นลูกที่ดูดอากาศลูกแรก จี หก เนี่ย ดูดปุ๊บนี่เลยครับ ผ่านอินเตอร์ก่อนชั้นหนึ่งอ่า มาตรงนี้นะครับ ออกจาก จี หก ปุ๊บออกจากโบใหญ่ปุ๊บมาเข้าลูกนี้ครับ เอฟ ห้าสิบห้า อ่าแล้วก็เข้าอินเตอร์อีกทีนี้ก็เข้าเครื่องเลยครับ นี่เลยครับ แล้วก็อันนี้ส่งกำลังผ่านเกียร์ เจ็ดเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์เดินหน้าเจ็ด speed แล้วก็เข้าสู่เฟืองท้ายเลยซึ่งเฟืองท้ายก็จะเป็นเฟืองท้ายรอบเร็วครับผม เน้นใช้งานหลังถนนครับกำลังดีเลยนะ เครื่องตัวนี้หลายคนที่เคยใช้นะครับที่วางไปแล้วเนี่ยนะ จะรู้กันเลยว่าแรงด้วยประหยัดด้วยนะครับ ตามสไตล์ เอ ศูนย์ เก้า ซี ด้วยแล้วก็ได้โบคู่มาด้วยโบคู่นี่คือถ้าเกิดว่าเราเอาไป modify เพิ่มเติมเนี่ย นะครับคือจะรู้เลยว่ากำลังต้นกลางปลายเนี่ยมาครบถ้าเกิดว่าระบบสมบูรณ์ นะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจรถบรรทุกมือสองจากญี่ปุ่นนะครับสามารถติดต่อที่ผมได้เลยนะฮะตามเบอร์โทร ตามนี้เลยนะครับ มีประกันหลักการขายครบถ้วนนะฮะไม่ต้องกลัวว่าขายปุ๊บจะลอยแพ มีประกันนะครับอ่าสามารถจัดแน้นได้นะครับท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาเลยนะครับประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ